ก็กลับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน บ่ว่ารับฟังไทยหรือว่าฟังลาวหรือว่าต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าคือเก่าเช่นเคยพี่น้อง ยามเช้าๆบุกป่าอีกแล้วพี่น้องหาเห็ดกับน้องนิด ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็มาลุ้นนำกันพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดเปลี่ยนโคกใหม่เปลี่ยนโคกใหม่เมื่อวานนี่ไปทางพูนแต่มื้อนี้มาโคกนี่เพราะว่าเฮาอยากหาเห็ดเพาะนำพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ฮู้จักสิได้หรือบ่ได้ก็มาเบิ่งมาชมไปนำกันเด้อจ้า
สวัสดีปะลุง
น้องนิดเห็นแล้วว่าซะ
พอแล้วจ้าบ้านทุ่งเลย
พอเลย
หืม
บาทเมื่อวานนี่สิจูมได้น่ะ
แม่น ฝนตกแล้วมันบาน
โอ้ น้องนิดเก็บเลย
นี่
นี่ดอกนี่เห็ดขาว
อ๋อให้แล้ว
นี่ เอามาใส่ก่อน พี่ดอกนี่นี่นะ
นี่จ้า
น้องนิดเก็บไปแล้วพี่น้อง
แม่น สอง
ดอกที่สองว่าซะ
สอง
หมานพี่น้องหมาน จิ้มพี่
อย่า
เราไปน้องกันพี่น้องมัน
สองดอกแล้ว
สองดอกว่าซะ มาเพาะจนบานพี่น้องเอ้ยแต่ตอนจุ่มผมบ่เพาะ
อะไร
อย่าป้าโทษพี่น้องเจออีกแล้ว
สามดอกจุจุ จุ๊บจุ๊บ
สามดอก
ถ่ายรูปเอาติ
บานอีกแล้ว
ถ่ายรูปเอาติ ถ่ายรูปมาถ่ายรูปใกล้ๆเฮ็ดกระจังตัดใส่ไหม
เจอไปอีกแล้วพี่น้องคนหมาน
สามดอก มันบานก็เลยเห็นง่าย
เข้าป่าหาเห็ด แม่น
โอ้ย
อร่อย
บ่งจอก
อย่ามัน เมาก็อย่าบอกมันนะ หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้วพ่อใหญ่เอ้ย
แม่น
หาเห็ดอีกแล้วมันนี่ก็ได้ คันบ่หาเห็ดจักสิหาหยัง ป่นจิหล่อก็กินไปแล้วต้มหน่อไม้กินไปแล้วฮะ
ว่าไข่มัน แม่นว่าไข่มัน
แม่น จิ้มเบิ้ง ไข่เห็ดละโงก
นี่
ดมเบิ้ง พี่น้อง เยอะเลยพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนเมนูเป็นเห็ดปวกพี่น้อง พี่น้องตรงนี้เห็นเห็ดปวก
ล้ำพระเจ้า
ลำก็เจ้าเดียนลำซาบอยู่ซะ
แม่นพระเจ้าหาบ่เบิด
ก็จะเอาบ่เบิดนี่เสียม
เสียม
เอาแม่นก็จะหาบ่เบิดน้องเนตงัดแล้ว ไว้เอาขักแท้น่ะ
<laughs>
ดอกบักใหญ่เลย ขาเป็นขาเลยพี่น้องว้าดเถอะ
นี่
โพดโพ
อืม
โอ้
อืม
หืม
อืม เก็บเลยบาดนี้เฮา
หอยกระเจ้าเก็บนั่นนี่
อืม มันก็จะเก็บแล้วเฮาก็มาเปิดเบิ่งก็เห็น
มาปุ๋ยบังเห็น มาสิมาหาเห็ดละโงกพี่น้อง หาเห็ดละโงกเห็ดเพาะดันผัดมาเห็นห้อยก็เจ้าเก็บเห็ดปวกไว้ เฮาก็มันหนาวยาวเห็ดปวกอีแหละ โอ้
นี่
เอ้า
อย่ามันน้อยๆ
คันเห็ดปวกออกแล้วพี่น้องเอาจากกองใส่กระตาเลยมันสิบ่ออกพี่หนา คันเห็ดปวกออกเนี่ยพี่น้องเอ้ยอยู่บ่ได้แหละ ปวดขนาดพี่น้อง
อืม
ดอนลุ่มอีก ไป เลาะหาเลาะหาเลาะหาแนวนี่เคลียร์บังดูเคลียร์บังคักๆ ทำไว้ พระเจ้ากวาดบ่ถือ พระเจ้ากวาดถือนี่เรียบร้อยเบิด เลาะไปนำกันอีกพี่น้อง
เขาเจ้ากวดแป้นอยู่แต่ว่ามันบ่ถือดอกมัน
แม่น บ่ถือดอกมัน มันพี่น้องเฮ็ดปวกกำลังออกพี่น้องเอ้ย
นั่งใส่คักปะยัง
พี่น้องป้องปลายสุขุสุคน พี่น้องอัน YouTube เฮาเฮ็ดปวกออกแล้วเด้อไปหาเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้า ดอกหนึ่ง
เห็นอีกแล้วน้องเน็ตว่ะ
ดอกน้อย
เลาะหาเบิ่งก่อนพี่น้องเลาะหาเบิ่งก่อน พี่น้อง ห้อยเขาเจ้าเก็บเฮ็ดปวกพี่น้องบ่แม่นเฮาเก็บ ปาดเขาเจ้าขุดเอาเบิดเลย
อ๋อหมุน
หมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์
มันปวกมันก็ขึ้นมาเบิด
<laughs> หมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โพดโพโพดโพพี่น้องเอ้ย
ล้ำกันเนี่ย
เขาเจ้าเก็บแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเฮาน่ะบ่ฮู้ ว่าเฮ็ดออก
ยังจันเนี่ย
ฮะ เฮ็ดบวกเขาเจ้าบ่เอามันดอกน้อย
เขาเอาใส่
ป้าพี่ลามมาพี่หมองเขาเจ้าเก็บ
เอาไปเลยเขาก็เอาเลยเนาะ
อ้าวน้องนิดหน่อยก็เอาอะจ้ะ
เอาไปได้เฮ็ด
ไป เลาะลงหลุมไป เขาเจ้าหาไปเลยแท่นี้นะ เลาะลงหน้าเขาพอเอาใส่
น่าใส่มัน
พี่น้องน้องคิดเจอแล้ว น้องคิดเจอแล้วน้องคิดเจอแล้วซับไปไว้ขุดไปไว้ผู้ เขาเจ้าสิมาเห็นเขาเจ้าสิมาเห็น เอ้าใครมาถือกระตา <laughs> น้องคิดใส่ว่าถือกระตาแล้วพี่น้อง
ไปจากไหน
แม่นแม่นแม่น เก็บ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 หัน ว้ายเป็ดเติร์ดอยู่เนี่ยเขี่ย งัดแล้วงัดแล้วงัดแล้ว ปาดน้องคิดเห็ดแล้วพี่น้องพี่น้องคิดพี่ เก็บก่อนพี่น้อง เราอดใจบ่ไหวพี่น้อง จิ้มให้น้องคิดเอาเขาเจ้าสิมาเห็นก่อนพี่น้องโอ้ยปาดโพดโพพี่น้อง เฮากะมานแล้วพี่น้อง เฮาก็มานแล้วมานแล้ว น้องคิดเอามันเบิดเด้อ มาเอาข้างนี้ เอามันเบิดน้องคิดเอามันเบิด เบิ่งข้างนี้ก่อนเบิ่งข้างนี้ก่อนพี่น้อง ป้าพี่น้องน้องคิดงัดเลยพี่น้อง โอ้ โห งัดเป็นงัดเลยน้องคิดนี่โอ้ย มานพี่น้องมาน มาก็เจอเลยผู้ทั้งผู้ก็มีน้องคิดอยู่ เอาไว้เอาไว้เจ้าสิมาเจอนี่ ตัวหมานพี่น้องหมาน
เจ้าเก็บน้ำเฮาได้
เพราะว่าสุดก่อนเฮามานั่นบ้านจากเพื่ออยู่มากับน้องออนพี่น้อง มาสุดนี่พอจุ่มปลูปลีอยู่พี่น้องเฮ้ย
เสียงสิฮับ
เอาหมานเอานี่ น้องคิดเห็ดเลยเด้อบาด งัดเป็นงัดพี่น้อง น้องคิดเห็ดนะ นี่ดอกเห็ดตัวนี้มันปิดน้อง นั่นนั่นนั่น ปาดพี่น้องนั่นนั่นนั่นเอาไว้ไว้ นวลเลยนวลเลย มานเลยพี่น้องมานแล้วพ่อใหญ่แม่ใหญ่มานแล้ว น้องคิดเจอแล้ว น้องคิดเจอเห็ดแล้ว หมดแล้ว
เดี๋ยวให้ไปเก็บกับเจ้า
นี่นี่น้องคิดนี่นี่นี่ นี่นี่รู้อยู่นะ ฮะ ฮะ ปาดข้างนี้ก็มีว่าสันพี่น้อง ข้างนี้ก็มีข้างนี้ก็มี ใช่ ปาดทุ ลามพี่น้องลาม ปาดน้องคิดเห็น โอ้ พี่พี่พี่ น้องคิดพี่พี่ เอามันเบิดเลยน้องคิด
ทำไปละหาแทนหาลำนี่แหละ
อ้าวทำลำอยู่นี่เราจะจิ้มจิ้ม พี่พี่ตัวนี้ น้องเอ้ยหมานเป็นหมานพี่น้อง เห็นแต่เขาเจ้าหมานบัดนี้เฮากับมาหมานเลยพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งอีกก่อนเลาะเบิ่งอีกก่อน น้องคิดงัดอีกเลย เขี่ยแตกว่าสั่นโอ้ยน้องคิดงัดอีกแล้วปะลูก นี่แต่จุ่มงามๆเลย จุ่มบักใหญ่พี่น้องอ้านหมูเดียวผู้ หมูเดียวเขาได้ปูมัน เอาเบิดนะแม่นี่
จะมาทำเขาก็เห็นให้บริ
นี่ เอาน้องคิดเห็ดหูบลงินว่าสันพ่อใหญ่ นางสิเห็ดดัก กับดักเห็ดหูบลงินว่าสัน น้องคิดว่า พาตัวเห็ดปวกมีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย โอ้พ่อใหญ่ เห็ดปวกหมูเดียว ปลูกข้างนั้นน้องคิด ไปเบิ่งอีกข้างนะพี่น้อง น้องคิดงัดอีกแล้วข้างนี้ เบิ่ง ปาดทุ ตัวนี้นะพี่น้อง บูรูขักเลยพี่น้อง โอ้ยอย่าคุดนั่นนะจิ้มมาเลย
จิรอ
อ้าว
นี่ดอกไง
นี่นี่นี่ จิ้มลง นั่นแหละ สองดอก ป้าดโต ฮะน้องขีดสิซีม น้องขีดสิซีมเบิ่งแล้ว กวาดเบิ่งกวาดเบิ่ง
ดอกบาน
ใช่
บานมาเลย
ไปเบิ่งดู นี่ขาตัวนี้อันนี้แม่นี่ นะ
มันเอาประมาณนี้ แต่ก็อย่าปา กระทามากกว่าเอาอยู่ไซเอาอยู่บนมันออกกว่าไซ
นั่นน้องขีด นั่นน้องขีดที่ตัวอีกเอาอยู่ว่ามันออกว่าซะ <laughs> พ่อใหญ่เอ้ยเจอเห็ด น้องขีดสิตัว น้องขีดสิตัวหมูอีกว่าบ่บอกอีกว่ายันหมูมาเอาก่อนดูซะ เราไปทำกันอีกพี่น้องมันๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเห็ดเท่ากะแต่บักลายเติบพี่น้อง แม่เนี่ยได้เขี่ย มาเจอหมูเดียวพี่น้อง ป้าหมูบักลายนะผู้ หมูเดียวเลาะไปอีกพี่น้องหามันๆบ่จัก พี่น้องน้องคิดเจออีกเลยพี่น้อง ป้าด
เจอเห็ดนี่
เจอเห็ดอีกแล้วพี่น้อง
ป้าตรงบ้านหูจ้า
ฮะ
บ้านหู
เออป้า พี่เอาตัวนี้ก่อนนี่ เอาอยู่เอาอยู่
เมื่อจะเจอ
ป้าสิเมื่อเราเจอว่าแต่น้องคิดว่าพี่น้อง แล้วพี่น้องมาเนี่ยก็ชมมาพาครัวแล้วแม่ต้าขอลาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเก็บเห็ดก่อนพี่น้องคนสิมาเห็น คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหาดูรับชมหลายๆช่องของแม่ต้าในเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดี